สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทดสอบธนูสองแมงแดงนะโดยธนูที่ใช้ก็จะเป็นธนูแดงที่ได้จาก Biolab ชั้นสี่ก็จะมาดูกันว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับและสุดท้ายนะครับท้ายคลิปจะมีคำถามให้ทุกคนร่วมสนุกกันนะครับโดยผมจะแจกบวกสิบธนูแดงเนี่ยที่ได้จาก Biolab ชั้นสี่นะครับทั้งหมดสามอันโดยจะให้ตอบคำถามที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็มารับชมกันได้หลังจากนี้ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาทดสอบธนูสองแมงแดงนะ ก็ดูดยับยับปั๊มไม่สน วันนี้จะมาพูดถึงอะไรมั่ง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ มาเทียบ damage ว่าลดไปเท่าไหร่เพิ่มมาเท่าไหร่ ที่บอกนะครับ วันนี้ผมจะใช้ธนูที่ใช้ทดสอบก็จะเป็นธนูบวกสิบก็คือธนูแดงบวกสิบธนูที่หาได้จากไหนครับหาได้จาก Biolab ชั้นสี่ก็คือคนที่เขาไปล่า Big Crossbow อ่ะก็จะได้ธนูนี้กันมาเยอะนะค่อนข้างจะเป็นธนูที่ไม่มีใครต้องการนะครับอ่าโดยบวกศูนย์เนี่ยอยู่ในตลาดราคาประมาณที่ สามหมื่น สี่หมื่น ถ้าบวกศูนย์เนี่ยจะมี เอ ที เค อยู่ที่หนึ่งร้อยถ้าบวกสิบ เอ ที เค จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วการ์ดที่ใช้ก็คือเป็นการ์ด Hunter Fly นะราคาตลาดตอนนี้เห็นอยู่ประมาณ สามเอ็ม กว่าๆวิธีใช้นะครับก็คงไม่เอามาเป็นธนูหลักแน่นอนนะเพราะ damage ค่อนข้างน้อยก็จะใช้เป็นการก็คือสลับใช้นะครับอย่างผมผมใช้ธนูหลักเป็น Big Crossbow เงี้ยพอเลือดลดประมาณเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะสลับมาเป็นธนูดูดเลือดแทนนะครับก็สลับใช้อย่างโดย damage นะครับ damage damage ถ้าสลับมาใช้ธนูดูดเลือดเนี่ย normal damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ critical damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะหมาอยู่ที่ ห้าพัน และ double damage อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับมาดูถึงสรรพคุณดีกว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับข้อดีแน่นอนก็คือประหยัดปั๊ม เอช พี นั่นเองนะครับประหยัดได้ค่อนข้างเยอะนะก็คือแทบจะไม่ต้องใช้เลยนะครับถ้าไปกับมอนที่ไม่โหดมากไม่เก่งกว่าเรามากๆนะส่วนข้อเสียในเมื่อเราสลับใช้นะครับข้อเสียมันก็เป็นข้อเสียชั่วคราวเฉยๆนะครับไม่ได้แบบติดตัวตลอดเลยนะครับหนึ่งมีอะไรนะครับแน่นอน damage ต้องลดนะครับ damage ลดลงแน่นอนครับลดลงประมาณเท่าไหร่เทียบกับ Big Crossbow ที่ผมใช้ตอน Big Crossbow บวกสิบ damage จะลดลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้อที่สอง ASPD ลดหนึ่งนะแต่ถ้าคนที่ใช้เอเวนโบเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะมันจะไม่ลดและสามนะครับสำคัญเลยนะครับก็คือ buff Fear Beast จะหายไปเลยนะครับไม่ว่า buff Fear Beast เนี่ยจะเหลือสองนาทีสามนาทีหรือหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับเวลาสลับใช้ ฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ เอส พี ในการ buff ใหม่นะครับ แต่ถ้าคนที่อัพ INT สัก สามสิบสี่สิบ หน่วย ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง buff Fear Beast นะครับ ก็อ่าอีกอย่างสำหรับ trick ในการใช้นะครับ เวลาจะสลับใช้อะถ้าปกติที่ผมบอกนะ ว่าคือเลือดเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้สลับใช้อะแล้วตอนนั้นอะ buff Fear Beast เราเหลือประมาณ สอง นาที หนึ่ง นาทีเงี้ยสลับไป buff มันหายไปเลยใช่ปะก็แนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่านะถ้า buff Fear Beast ของคุณใกล้หมด ไม่ว่าเลือดคุณจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยก็สลับใช้ไปเลยนะครับค่อยกด buff ใหม่เนี่ยก็จะประหยัด เอส พี ในการใช้งาน จากการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยนะค่อนข้างจะติดดีนะครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่ใช้คอมสี่รูล่ะนะครับ คอมเนี่ย damage พื้นฐานมันค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ มันไม่เหมาะกับ skill class สามเลยนะครับ มันเหมาะสำหรับ skill class สอง class หนึ่ง class สองเนี่ยโอเค แต่ถ้าคลาสสามเนี่ยเราต้องการ damage เราไม่ต้องการแบบกว่าจะยิงตายกว่าจะจบมอนอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตผมใช้ธนูแดงอะ damage ก็น้อยแล้วนะครับ แต่จากการยิงนะครับแป๊บเดียวมอนก็ตายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่ามอนจะตายนานเลยนะค่อนข้างจะไวเหมือนเดิมเลยนะ ฉะนั้นผมคิดว่าเอออันนี้แหละ ถึงจะแค่สอง rune แต่ก็ตอบโจทย์นะ หลายคนบอกว่าใน rune น่ะมี rune อีกไม่ใช่หรอนะครับ rune ก็ดูดเลือดแต่การดูดเลือดของ rune เนี่ยโอกาสติดค่อนข้างน้อย อีกอย่างเปอร์เซ็นต์ในการดูดก็น้อยอีกนะอย่าง Hunter Fly เนี่ยโอกาสติด สามเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราดูดเลือดของเขาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างจะเยอะนะครับ จากวิดีโอเนี่ยดูดูนะครับดูดทีเนี่ยแป๊บเดียวเต็มหลอดนะครับตีมอน สองสาม ตัวแป๊บเดียวนะครับเลือดเด้งคืนมาเต็มหลอดเลยนะครับตอบโจทย์อย่างมากแค่จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับในเรื่องของ buff Fear Beast ที่มันจะหายไปนะครับถ้าคุณมี INT ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าจะแจกธนูบวกสิบทั้งหมดสามอันสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมตอบคำถามนะครับโดยคำถามผมนะครับผมก็จะถามว่า damage per hit สำหรับธนูแดงนะครับก็คือเมื่อใช้เมื่อเปลี่ยนสลับมาใช้ธนูแดงเนี่ยบวกสิบเนี่ยมี damage per hit เท่าไหร่นะครับผมเคยสาธิตการคำนวณ damage per hit ไว้ที่คลิปที่แล้วเลยนะครับว่าคำนวณยังไงค่อนข้างจะง่ายนะครับผมบอกมาหมดแล้ว damage เท่าไหร่ normal damage เท่าไหร่ critical damage เท่าไหร่หมากัดเท่าไหร่เงี้ยก็แค่เอามาบวกกันแล้วก็เอามาหารนิดหน่อยนะครับกับ status ในคลิปก็น่าจะเห็นผมไม่บอกนะดูจากวิดีโอเองนะครับมันจะง่ายเกินนะครับถ้าคนร่วมกิจกรรมสามคนผมก็แจกเลยคนละอันนะแต่ถ้าเกิดร่วมมากกว่าสิบคนอย่างเงี้ยตอบคำถามมากกว่าสิบคนผมก็จะเอามา random นะครับว่าจะแจกใครนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับก็รับชมคลิปต่อกันได้นะครับว่าเอ้ยติดจริงไหมนะครับดีจริงไหมนะครับใช้แล้วเป็นยังไงนะครับสลับใช้เป็นยังไงนะครับ